นี่บัดนี้ที่มาของถือสิ่ง
โอ้ยคนเกิดโลภเกิดความโลภแล้วเนาะ
อืม
ความโลภกิเลสมันเกิดก็สิเห็นเงินกันนี่ตัว
ค่ะ
โอ้ที่มานี่หอบเงินหนี
แม่น
โอ
ถือเลข้สี่งวดงวดที่สี่หอบเงินหนีเลย
แม่น
โอ
ได้เงินห้ลายคัก
เงินหลายแหละ
ถือแต่ละงวดได้หลายปานใดอาจารย์
ตอนนี้ตั้งตั้งวัดเสาเขาตั้งอันนี้ว่ารักเสาบ่น่ะเขาจะเสา
โอ้ก็เหลือแต่เสาบัดนี้
เสาเขาเล่น
อืม
โอ้ถือหลายแล้วคิดว่า
อืม
เขาจะได้หนีนี่แหละ
เขาสี่งวดซ้อนที่มาของสี่งวดซ้อน
แม่น แม่น
พระจนอยู่บ่ได้
กำลังเหยียด แม่นกำลังเหยียดแฟนมีแฟนเบิดแล้วอยู่เนี่ย
อืม
อยู่บ่ได้เพราะว่าได้เงินหลายเลยเอาเงินหนี
แม่น
โอ้
โอ้ก็เลยเหลือแต่เสา
แม่นเด้อเสา
<laughs> เอาตามต่อพี่
สาธุ
อ่าอ่าตามต่อตามต่อ
น้องตามต่อค่ะ ค่ะ
คุ้มนี่
ครับ
ตอนนี้นี่ที่แรกยังได้เนาะหกศูนย์เนาะ
อืมแม่นแม่นมาได้หกศูนย์แล้วบัดนี้ทางทีมงานโอปอเขามาอีกก็ได้อีกกันบ่เนาะโอปอเนาะ
อ่า มาหกศูนย์ ทีเดียวเลยทีเดียวได้แรงหกศูนย์เลยปั๊บเลยเอาแปลกบ่ก็แบบโอ้ย
อืม
คุ้มนี่คุ้มตัวพระต้นกันเลย
อืม
คุ้มตัวพระหลอกเงินหนี อ่าที่ตามเด้อไปที่ตามต่อไป
ค่ะค่ะ
มันพลาดไปบุญ อันนี้องค์ต่อไปขันดังอีกที่งวันนี้อีกตัวนี้องค์นี้
องค์ไม้นี่แม่นบ่องค์ไม้ก็สิ
องค์นี้อืมอืม
คันได้สี่งวดอย่าหนีเด้อ
พอเงินแปดแสนนั่นเลยหอบเงินหนี
เป็ดเงิน <laughs> ถือจนได้หอบเงินหนีพี่น้องเอ้ย
<laughs> รอบแรกเงินสองหมื่นสามหมื่นบาทนี่แหละรอบสองก็แสนหนึ่งสองแสนรอบสามขึ้นเรียบหลักล้าน
เปิดอาลาดตัวแม่นบ่
เครื่องล้านงอดทิศไปซี่มานี่เกียบล้านไปเลย
พระ อ๋อพระกับพระถอดจีวรบินบ่ล่ะนี้นั่น
อ๋อบินแล้วนะมึงก็เสาเขาหล่อมึงนะแล้วเรื่องหลักฐานเสาตั้งเขาหล่อนี่นะ
โอ้จีวรบินพี่น้องค่ะจีวรบิน เออ
อันนี้เชือกมัน
เฮ้ยเกียบอะไรมันไม่รู้เลย
ค่ะนี่ก็สมซาสมลือเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องของ พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิได้เห็นตามๆกันงวดที่แอดมาเอากับพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ศูนย์หกหกศูนย์เนาะค่ะก็ได้รับทรัพย์เต็มๆเนาะค่ะซึ่งบ่มีเวลาได้มาตามค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็ได้ถือโอกาสมาตามเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับโตดีโตเด็ดเนาะค่ะอาจารย์ว่าสิเอาตรงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ ค่ะกด ไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เอาในป่าช้าเลยนะคะพี่น้องเด้อนี่เป็นตอนกลางวันก็เลยบ่เป็นตาย้านปานใดเนาะค่ะเป็นตอนกลางคืนนี่ก็โทษๆขนลุกขนพองพุ่นได้เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะรอบๆนี่ก็มีตั้งแต่เบ้ามีแต่หลุมสมัยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะที่มาของ ถือเลขสี่งวดหอบเงินล้านนี้ค่ะพี่น้องค่ะถือเลขสี่งวดหอบเงินล้านนี้เนาะค่ะ เหลือแต่เสาค่ะพี่น้องค่ะพระกับพระถอดกีวรบินค่ะพี่น้องค่ะแต่ผู้เพิ่นดีก็มีเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เว้าถึงเนาะค่ะความขลังความดังความปังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าสี่งวดติดเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามว่าสิเป็นจังไดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
วันนี้อาจารย์จะมาทำพิธีขอ
เออขอขอ ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อให้ลูกให้หลานแล้ว
ไม่ธรรมดาเนาะ
อืม
แต่ว่าที่สามบุญกฐินปีหน้า
ค่ะโอ้
ครับ
เฮ็ดบุญกฐิน
รับเป็นเจ้าภาพกฐินเล่นบ่ค่ะอาจารย์ถือ
แม่น
ค่ะถึกย้อนถือเลขนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อาจารย์จะสร้างอะไรนะครับผม
อยากเฮ็ดหลังคาไหมหลังคากุฏิไหมหลังคาศาลาไหมอยู่วัดไหม
โอ้อยู่วัดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ก็เลยมาขอภูมิป่าช้าเนาะปู่เนาะ
เออมาขอภูมิ แม่นภูมิมันหาก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามาขอสิเพิ่นลองเบิ่งก็เดี๋ยวมันคือได้ให้คือเก่า
ค่ะ
อืม ครับ
ให้คือเก่าก็โอเคซั่นตัว
หลังจากที่เราได้เลขสูตรกันไปเนาะอาจารย์เนาะในสูตรล่างอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
แต่วันนี้อาจารย์จะพามาขอ
ขอ
ขอภูมิป่าช้า
ขอภูมิภาษาน้ำมนต์นี่ล่ะขันขันน้ำมนต์นี่ล่ะ
อืมถูกจนได้ซื้อที่นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ อาจารย์เนาะ
มาเท่าใดเป็นออกมันบ่ปู่
อืม
บ่เคยพลาดเนาะ
อืม
ออก ขันมันขันมันขันบ่ตัวเฮา
อ่า
ขันบ่ตัวเฮา
ถือจนได้ซื้อที่เนาะ
อ่า
ครับถูกจนได้ซื้อที่
จนได้รับเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
เฮ็ดกันที่ทำพ่อแม่ล่ะนี่วันที่สิบแปด
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปดนี่
ครับผม
ค่ะ
สาธุ
ตั้งแล้วหมอลำก็จ้างแล้วพระเทศน์ก็จ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แหละ
เออ
ที่มาถือจนได้ซื้อที่เนาะ
อันนี้คือฉายาปูร้อยงวดนะครับผม
ค่ะปูร้อยงวดค่ะพี่น้อง
ถูกเป็นร้อยงวดนะครับ
แต่ว่าเราก็ขออนุญาตบาดข้ามเนาะปอเนาะสมราคาปูร้อยงวดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเทิงซื้อที่ซื้อทางให้ลูกให้หลานพร้อมเทิงถูกได้เป็นเจ้าภาพกฐินพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาภูมินี้เฮาลองเบิ่งเขาเทียมันวาสนาเฮามีเขาเทียมันถือกัน
ค่ะ
เออแต่เก่ามันก็บ่ผ่านนี่ล่ะ ว่ามาเอาวันนั้นมันหกศูนย์เนาะ
ครับผม
หกศูนย์ให้หกศูนย์
ค่ะ
แต่มันออกหกศูนย์หก
ค่ะ
อืม
แต่เฮาซื้อคือจะลงซื้อกลับออกก็ได้
แม่นก็ซ้ำถือซ้ำถือคือเก่า
มันเป็นเลขตัวเดียวไหม
ค่ะ
ปู่
มันเป็นเลขหางเดียว เลขเลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะ สาระลองเบิ่งเฮาเขาเดียวมันดวงดีเขาเดียววาสนาพร้อมกัน
ครับ
อย่าล้ำอะไรอย่าล้ำ
เออ คันได้ก็จะเฮ็ดแต่มุงศาลาเท่านั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะปู
ศาลาหม่องว่าหม่องก็อยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เออ
ปูร้อยงวดนะคะพี่น้อง
ได้ชุดนี้นะครับมุงศาลาช่วยหลวงปู่นะครับผม
เออเออ เออ เออศาลาบ่บ่บ่หลายดอกศาลาคือดับประมาณจักห้าหกหมื่นนี่ล่ะ
สาธุ
โอ้ครับผมเอาเอางวดนี้ได้แท้ครับผมหลวงปู่
สาธุ ค่ะ
แต่ว่าเอาสังกะสีออก
นะครับ
เอากระเบื้องใส่อันอันไม้คานไม้
คล้ายๆบูรณะใหม่นะครับผม
บุญไม้
ครับบูรณะใหม่
เพราะมันหัว
ทำ
มันหัวหลาย
มุง ศาลานะครับเปลี่ยนจากสังกะสีเป็นกระเบื้อง
แม่น
นะครับผมเอา เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ
กระเบื้องก็กระเบื้องก็มีแล้วล่ะยังบ่หลาย
อ๋อมีแล้วมีแล้วแต่ว่าท่านได้พ่อนะครับ
มีแล้วก็บ่หลาย
ยังไม่ครบนะครับผม
บ่พอ อืม
วันนี้ได้โชคนำหลวงปู่นะครับผม
เอออย่าได้โศก
ได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับผม
ทำบุญร่วมกัน
นะครับผมไปครับผม บุญด้วยกันนะครับผม
บอกแล้วบอกภะคะวะโตวิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ ลูกต้องมาขอโชคขอลาภสิเฮ็ดศาลา ให้มันถือครึ่งงวดก่อนสามตัว
พี่ตู่พี่ตู่ พี่ตู่
เมตตาวทันตาอวิกิตกิตาปริตังบาลันตุ สักเคกาเมจโรเปคิริสิกลัตตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปลาเทจักขเมตโลวนาคหะเนเคหะวัตุหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสรถะลวิสเมยขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลยัมปทันตา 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 อมคุลุปลุกแล้วอย่านอนพระครูสอนให้เร็วให้สาอมคุลุปลุกแล้วอย่านอน พระครูสอนให้เร็วให้สาอมคุลุคุลุปลุกแล้วอย่านอนพระครูสอนให้เร็วให้สาสาธุ เอา เดี๋ยวไทยเดี๋ยว เบิ้ง เดี๋ยวล่มล่ม เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งครับหมุนติ้ว
อืม
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว เห็นไหม อืมอืมได้ เรียบร้อย อยู่แล้วมันก็หายสิละวัดกว้างกับแนวนี้ละ
อืม
หมุนจิ้ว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  ตัวเดียวเท่านั้นแหละไม่ได้หลายตัวหรอก หางเดียว
หางเดียวตัวเดียวหางเดียว
อืมฟังดู
ตัวเดียวหางเดียวเนาะค่ะเนาะ
ไอ้ดอก
สองหกสองเก้า
สอง
อืม
สองหกสองเก้านะคะปูค่ะ
หกสองเก้า
แม่น
เก้าสองหก
โอ้สวยเนาะ
อืม
สามตัว
สองหกสองเก้าคือเก่าบ่ปู
ครับ
แม่นมีเท่านี้ล่ะบ่ไปดอกมันบ่มุน
สองหกสองเก้าค่ะ
อืม
สาธุค่ะสองหกสอง
สองหกสองเก้า
เอ้า
มีเลขสามตัว ได้มาแล้วนะครับผม
มีเท่านี้ล่ะ
อืม
สองหกสองเก้า
สเลยก็
นี่อันนี้มันก็จะเป็นหกคือเก่านี่
อืม
เออ
ครับ
ตัวนี้มันก็งอนี่มันก็จะเป็นหกอีนี่จุ่มๆนี่
อืมสองหกสองเก้าคือเก่าเนาะปูเนาะ
ครับผม สองหกสองเก้านะครับ
เออ มันมีเท่านั้นไหม เพราะว่าเพราะว่าพุ่มนี่มันบ่ให้หลายตัว
ภูมิภูมิให้แค่
ค่ะ สรุปแล้วค่ะพี่น้องเด้อสองหกสองเก้าสองหกสองเก้าค่ะพี่น้องค่ะ
เท่านี้ อืม
นะครับผมได้มาแล้วนะครับ
ปูร้อยงวดค่ะพี่น้อง
ตัวเลข
สองเก้า
ใช้ตัวนี้
แค่ตัวเลขนะครับ
ใช้ใช้ใช้ตัวเลขเข้าไป
นะ อืม
รอบสองก็ได้คือเก่าเนาะปูเนาะ
สองเก้านะทีนะ
เดี๋ยวแต่มันจะไปแต่ว่ามันไม่มีเท่านี้เท่านี้ อืมเท่านี้แหละมีหกหกสองเก้าสองเท่านั้นแหละก็ไม่ได้กลับ
เบิ่งเอาเด้อเห็นตัวใด
มันเกินที่ละหกศูนย์ตัวเดียวเลยเฮ็ดไปอีกก็ได้หกศูนย์นี่เขา
ค่ะพี่น้องคะบ่เกินนี้เด้อ หกสองหก
ครับผม
เออบ่บ่ไปใส่
เอ้ยสองหกสองเก้าค่ะพี่น้อง ปู่ร้อยงวดนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
แม่นแม่น
นี่แหละที่มาที่ไปของถึกจนอยู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นรถอีกมันก็มันก็ไปตัวนี้
ภูมิภูมิที่นี่จะให้แค่สองงวด
สี่งวดติดๆเนาะค่ะร้านแตกหอบเงินนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ให้มาแล้ว สองวันแล้ว
โอ
ค่ะที่มาของ
้ จะให้แค่สองตัวแค่นั้นใช่ไหมครับ
ปู่ ร้อยงวดนะคะพี่น้องเด้อ
แม่นสองตัว นี่งวดสอง
งวดสอง
นี่งวดที่สองเพราะงวดแรกมันหกศูนย์เนี่ย
ครับ
มันออกศูนย์หก
ครับ
เออ เพราะว่าเรา เราถือกับข่อยแล้วว่าเราถือกับข่อย
โอ้
แต่พวกว่ามันถือกัน
ทำ ทำได้ตัวไหนครับปู่ครับบอก เอฟ ซี หน่อยครับผม
นี่นะได้ ได้สองหกเลยสองขึ้นก่อน
อืม
สองหก
เดี๋ยวสองหกตัวเดียว
กลับหัวด้วยไหมครับผม
บ่ว่าจะไปกลับดอกมั้งครับ
สองหกตัวเดียวเลย
เออสองหกตัวเดียว
อืม
แต่ว่าให้กลับกลับหกสองไปน้ำ
ค่ะ
หกสองสองหกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกลับหัวเก้าสองแต่จะไปกลับหัวมันมี
อืม
มันบ่เคยเป็นทั้งสั้นนะตามที่เบิ่งมันบ่เคยเป็นทั้งสั้นถ้าออกมันก็ออกไปเลยบ่ออกก็แล้ว
อืม อืมค่ะ ค่ะอ๋อสาธุ
ส่วนมากที่